เมื่อเกิดแผ่นดินไหว เราต้องรู้วิธีปฏิบัติตัวอย่างถูกต้อง โรงเรียนวัดสำโรงจึงจัดซ้อมแผนเผชิญเหตุเมื่อเกิดแผ่นดินไหว ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่เราทุกคนควรทราบ และปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของเราทุกคน โรงเรียนจึงได้จัดซ้อมแผนเผชิญเหตุ เมื่อสัญญาณเตือนภัยดังขึ้น ครูและนักเรียนตั้งสติไม่ตื่นตกใจ หยุดกิจกรรมทั้งหลาย และปฏิบัติตามแนวทาง หมอบ ป้อง เกาะ หมอบ โดยลดระดับตัวลงสู่พื้นทันที เพื่อรักษาสมดุล ไม่ให้หัวกระแทกพื้น ป้อง โดยการใช้แขนทั้งสอง ป้องศีรษะและคอ คลุมศีรษะด้วยกระเป๋า หรือหนังสือ เพื่อป้องกันตัวเอง เพื่อลดโอกาสบาดเจ็บจากของตก และอยู่ห่างจากหน้าต่าง ประตู หรือสิ่งของที่อาจตกใส่เพื่อให้ได้รับบาดเจ็บได้ เกาะจับขาโต๊ะ หรือเฟอร์นิเจอร์แน่น ๆ เมื่อแรงสั่นสะเทือน อาจจะทำให้โต๊ะเคลื่อนไหวได้ หลังจากแรงสั่นไหวสงบลง คุณครูประจำชั้นแต่ละห้องได้ปฏิบัติตามแนวทางแผนเผชิญเหตุอย่างเคร่งครัด ครูทยอยนำนักเรียนเคลื่อนย้ายออกจากอาคาร อย่างมีสติและระมัดระวังนักเรียน เดินแถวอย่างเป็นระเบียบ เมื่อถึงบริเวณโล่งแจ้ง ซึ่งเป็นจุดรวมพลไว้ล่วงหน้า นักเรียนได้รวมตัวกันอย่างเป็นระเบียบ มีวิธีการเช็คความพร้อม และรายงานจำนวนนักเรียน เมื่อพบนักเรียนบาดเจ็บ ไม่ว่าจะเล็กน้อยหรือรุนแรง ครูผู้รับผิดชอบต้องประเมินสถานการณ์ และให้ทีมพยาบาลดูแลรักษานักเรียนทันที หากนักเรียนมีอาการบาดเจ็บที่รุนแรง ให้ติดต่อรถพยาบาล หรือหน่วยกู้ภัย เพื่อนำตัวส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด เพราะภัยพิบัติไม่สามารถคาดการณ์ได้ แต่ความพร้อมสามารถลดความสูญเสียได้เสมอ ขอขอบคุณ คณะครู และนักเรียน ทุกฝ่ายที่ให้ความร่วมมือในการซักซ้อมแผนในครั้งนี้เป็นอย่างดี